สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางแต้มนิตยสารงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 กันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มล่างทำใหม่ สูตรใหม่ของแอดเก้นะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 857 169 857 169 ใบนี้แต้ม 2 ตัวบน สูตรของอาจารย์ได้ 014275 014275 ใบนี้แต้ม 3 ตัวบน สูตรของอาจารย์ได้ 709523 709523 ต่อมาแต้ม 2 ตัวล่างแอดยุทธ สูตรของอาจารย์ได้ 678901 678901 ใบนี้แต้ม 2 ตัวบน สูตรของอาจารย์ได้ 023679 023679 ต่อมาครับแต้มรสนบนของอาจารย์ สูตรของอาจารย์ได้ 901257 901257 ใบนี้แต้มล่างรักกันนะครับ ปี 2567 สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ ได้ 1346789 1346789 ต่อมาแต้มสนล่างของอาจารย์เสือคิมชากังลาว สูตรของอาจารย์ได้ 789012 789012 ใบนี้แต้มรวมสนบน สูตรของอาจารย์ได้ 012345 012345 แต้มสนล่างของแอดยืนได้ 1347 นะครับ 1347 ใบนี้แต้มล่างของอาจารย์วันชัย สูตรของอาจารย์ได้ 6 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 9 1 2 3 4 ถัดมาแต้มล่างของแอดขุนพิพร สูตรของอาจารย์ได้ 8 9 2 4 6 7 8 9 2 4 6 7 ใบนี้แต้มล่างของแอดรอรับตังนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 3 2 8 7 0 9 3 2 8 7 0 9 ต่อมาแต้มรอสนแอดเอก สูตรของอาจารย์ได้ 1 2 4 7 8 9 1 2 4 7 8 9 ใบนี้เด่นแต้มล่างของแอดรัฐคนราศีเมษ สูตรของอาจารย์ได้ 0 2 3 4 7 8 9 0 2 3 4 7 8 9 ต่อมาแต้มสอนบนปรับเพิ่มใหม่ของอาจารย์คนเพชร สูตรของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 ต่อมาก็แต้มรอสน3ตัวบนสูตร 2 สูตรของอาจารย์ได้ 9 0 1 2 3 4 9 0 1 2 3 4 ตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดแคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาแต้มรวมรอสน3ตัวบน สูตรนี้ แต้มของอาจารย์ได้ 0 1 2 3 5 6 7 0 1 2 3 5 6 7 ถัดมาครับแต้ม 10 หน่วยบนสูตร B ของ by at K13 สูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 6 7 9 0 2 3 4 6 7 9 0 แต้มรอสนของอาจารย์ใบนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 1 3 4 5 6 8 134 5680 ตัวเด่นของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็น 13 56 นะครับ แต้ม 1 แต้ม 3 แต้ม 5 แล้วก็แต้ม 6 เนาะ แนวทาง by SK13 ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มสอนบนของอาจารย์ท่านนี้ สูตรของอาจารย์ได้ 579 012 579 012 ถัดมาแต้มรอสอนอ สูตรของอาจารย์ได้ 567 812 567 812 ไปรอแนวทางแต้ม110หน่วย ของแอดหนูน้ำทิพย์มาแล้วนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้278ทุกท่าน278นะครับ ต่อมาแต้มสอนอบนของแอดโจอี้ สูตรของอาจารย์ได้ 124 79 36 124 79 36 ใบนี้แต้มรอสอนอ สูตรของอาจารย์ได้235 7914 235 7914 เด่นแต้มล่างของแอดกุ้ง ได้146 3789 146 3789นะครับเด่นแต้มล่าง ต่อมาเด่นแต้มสนบนของอาจารย์ได้567 9180 567 9180ใบนี้เด่นแต้มรอสนของอาจารย์ได้6789 0123 6789 0123ใบนี้แต้มสนล่างของอาจารย์สุประโชค21สูตรของอาจารย์ได้234 5678 234 5678แต้มสนล่างสูตรนี้ได้013689 013689แต้มสนบนของอาจารย์ได้03679นะครับ03679 ใบนี้แต้มรสนของอาจารย์ได้แต้ม 126 789 126 789 แต้มรสนของอาจารย์ได้ 123 4678 นะครับ แต้มรสนอยู่ล็อกนี้ทุกท่าน 123 ขออภัย 0123 4678 ต่อมาก็แต้มสนบนของอาจารย์ได้ 123 4 5 6 8 9 แนวทางของอาจารย์สุประโชค 21 นะครับ ต่อมาดูนิตยสารสักนิดหนึ่งทุกท่านใบนี้เป็นข้อมูลล่าง แบ่งปันโดยแอดมุกนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ท่านนี้ได้ 029 ข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 93 กับ 95 ต่อมาครับหลัก 10 ทุกท่านหลัก 10 เลขเด่น 3 ตัว สูตรนี้งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้ 238 ครับ 238 ถัดมาครับปักหลัก 10 เลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้ได้ 236 ทุกท่านอยู่ด้านล่างสุด 236 ต่อมาครับ วิ่งปักหลัก 10 บน เลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้ 238 ทุกท่าน 238 1 กุมภา67 ใบนี้ปักหลัก 10 บนเลขเด่น 4 ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้ 0269 0269 ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งทุกท่านหลัก 10 บน สูตรนี้ได้เลขเด่น 5 ตัวนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้ 235 6 9 235 6 9 ต่อมาครับแนวทางหลักร้อยบนเลขเด่น 3 ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้ 235 235 ใบนี้แนวทางปักหลักหน่วยบนจากเขากรวดนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 01367 ตัวเด่นได้ 036